ดูที่จีนครับ ตอนนี้ก็มีข่าวหนักเหมือนกันนะ ทั้งหลายๆสื่อนะ อันนี้เป็นข่าว Turbo Fortune ข่าวทั้งตัว Nikkei Asia Bloomberg รายงานตรงกันหมดนะ บอกว่าจีนตอนนี้ is cracking down on chip productions by targeting earth processing นะครับ ต้องบอกว่าลามปามไปถึงเรื่องของ earth processing แล้วนะ เราเห็นเรื่องของการแบน semiconductor ผมบอกได้เลยว่าศึกนี้ไม่จบแน่นะ ยาวมากๆเลยนะกับการสู้เรื่อง chip war เนี่ย การยาการแบนเรื่อง semiconductor นะตอนแรกเขาแบนชิปก่อน อเมริกาหลังๆ แบนเรื่องเทคโนโลยีนะครับก็คือไม่ส่ง lithography ไม่แบนพอไม่ส่ง lithography ไม่พอ ตอนนี้มีแบนอย่างอื่นเพิ่มนะ ก็คือแบนเอ่อ NVIDIA ส่งชิป เอ ไอ ให้อีกนะฮะแล้วก็จะมีแบนเพิ่มเติม ซึ่งมันหนักข้อขึ้นทุกวันนะฮะจีนเนี่ยตอบโต้ไปหนึ่งเด้งก็คือเรื่องของการแบนคือควบคุมการส่งออกของ rare earth นะไม่ว่าจะเป็นเจอร์เมเนียมใช่ไหมก็เป็นอันนั้นเป็นธาตุที่ต้องใช้อยู่แล้วนะฮะก็แบนไม่ส่งออกหรือ limit การส่งออกนะครับผมคิดว่ามันน่าจะจบแค่นั้นหรือเปล่ามาปรากฏว่ามันก็ไม่จบนะตอนนี้จีนเนี่ยยกระดับการแบน rare earth เพิ่มเติม เพิ่มเติมยังไงฮะแบนไปถึงเทคโนโลยีการขุดเหมืองแล้วนะเออเอาขนาดนั้นนะฮะ earth processing นะฮะเรื่องเรื่องการถลุงแร่เพราะว่าจีนเนี่ยมีสินแร่เยอะนะแล้วก็มีเครื่องจักรอุปกรณ์เทคโนโลยีเรื่องของเอ่อการเข้าไปขุดเจาะการถลุงแร่อะไรเงี้ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยก็งดส่งออกเทคโนโลยีเหล่านั้นเว้ยเอางั้นดินะฮะพวกเครื่องจักรต่างๆที่ใช้ในเหมืองเนี่ยเอาดิแบนแบนเทคโนโลยีใช่ไหมก็แบนบ้างนะครับก็อาจจะเอฟเฟกต์เหมืองหลายๆที่ในประเทศในโลกเลยนะฮะในโลกเลยเพราะว่าต้องใช้อุปกรณ์การขุดเหมืองจากจีนนะครับอ่ะคุณมีแร่คุณก็ขุดไปแต่ว่าคุณไม่มีอุปกรณ์จากเราเทคโนโลยีจากเราคุณก็ขุดได้ไม่เยอะหรอกนะฮะอันนี้คือสิ่งที่จีนเริ่มทำแล้วนะไม่ใช่ว่ากำลังจะทำเนี่ยเริ่มทำแล้ว processing น่าสนใจมากนะฮะก็ศึกนี้ยังไม่จบฮะยาวๆกันไปครับจีนเนี่ยแบน export rare earth magnet technology นะครับก็พวกเทคโนโลยีต่างๆในการขุด rare earth เนี่ยจีนก็แบนด้วยอืม <laughs> นี่ตาต่อตาฟันต่อฟันจริงๆนะผมคิดไม่ออกมามุกผมคิดไม่ถึงกันดีกว่ามุกเนี้ยมุกมุกการแบน rare earth technology processing เนี่ยนะฮะก็ตามนั้นฮะ <laughs> สู้กันต่อไปดูกันต่อนะฮะไบเดนครับมาแล้วนะฮะมีประเด็นนะครับนอกเหนือจากเรื่องคู่จีนกับอเมริกาวันนี้เหมือนจะมีคู่ใหม่หรือเปล่าแล้วคู่นี้หนักด้วยนะฮะคู่อเมริกากับญี่ปุ่นเออเขาเป็นคู่รักกันไม่ใช่หรอเขาเป็นพันธมิตรกันไม่ใช่หรอใช่แต่ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ทั้งสื่ออเมริกันนะอย่าง Financial Times สื่อนิเคอิของญี่ปุ่นก็รายงานไปในทิศทางค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะคืองี้ครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ United Steel นะครับเป็นบริษัทเหล็กนะเหล็กสัญชาติอเมริกันเนี่ยแบบชื่อมันก็บอกแล้วนะ United States Steel เนี่ยก็คือเอ่อเหล็กของ ยู เอส เนี่ยหรือย่อมาจาก ยู เอส เอส เนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ มีผลประกอบการมีการดำเนินการที่อาจจะ ไม่ค่อย effective นักนะ ก็คือแบบสู้พวกบริษัท บางบริษัทไม่ได้อย่างในจีนในเอเชียเนี่ยก็มีการบริหารจัดการต้นทุนอะไรได้ดีกว่านะครับทำให้ steel ที่จาก ยู เอส เอส เนี่ยค่อนข้างแพงนะแล้วก็หลายๆเรื่องก็ไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผลประกอบการก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็มีข่าวเรื่องของการเข้ามาซื้อของ Nippon Steel นะครับก็คือเป็นบริษัทเหล็กเหมือนกันสัญชาติญี่ปุ่นชื่อ Nippon Steel นะครับก็ยื่น proposal มาว่าจะขอ take over acquire นะครับทั้งหมดเลยนะ เอ่อเป็นมูลค่ากว่า สิบสี่จุดเก้า billion นะย้ำก่อนนะ สิบสี่จุดเก้า billion คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐถามว่าเยอะไหมโคตรเยอะนะโคตรเยอะทำไมโคตรเยอะล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราเอาหุ้น ทั้งหมดเนี่ยที่ขายในท้องตลาดเนี่ยหุ้นของไอ้ ยู เอส เอส เนี่ยตลาด มันขายกันอยู่แค่ยี่สิบกว่าดอลเองนะ นะช่วงก่อนที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยยี่สิบกว่าดอลแล้วรู้ไหมว่า Nippon Steel เนี่ยให้ราคาเท่าไหร่ในการเข้ามาซื้อก็เหมือนอีลอนซื้อ Twitter อ่ะก็ให้ราคาบวกๆไปเลยนะครับ ซื้อที่ห้าสิบห้า ก็วิ่งอยู่ที่ยี่สิบห้าซื้อสิบห้า สิบห้าเนี่ยก็คือบวกไปอีกสามสิบเลยนะเยอะแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นมันเด้งขึ้นนะเพราะว่า Nippon Steel เข้ามาซื้อเนี่ยพอหลังจากเกิดข่าวนะ Nippon Steel เนี่ยหุ้นเด้งขึ้นเลยมันขึ้นมาละผมจะขึ้นมาแตะแถวแถวห้าสิบห้าเพราะว่า เพราะว่าราคาที่ให้มันอยู่ที่ห้าสิบห้าไงมันก็จะขึ้นตามราคาที่ Nippon Steel ซื้อนั่นแหละนะครับก็ขึ้นปื๊ดขึ้นมาเลยนะเพราะว่าข่าวเรื่องการซื้อเนี่ยแล้วก็มีการเสนอ proposal เสนอเงินเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าจะขายด้วยนะฮะห้าสิบเอ่อ เสียที่ห้าสิบห้านะฮะก็ต้องบอกว่าเอ่อเป็นราคาดีนะฮะ ทีนี้ประเด็นมันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่า นักการเมืองสหรัฐอเมริกานะครับนำทั้งสองฝ่ายแหละครั้งนี้คือทั้งสองฝ่ายทั้ง Republican กับ Democrat นะครับ ต่างเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันคุกคามนะ security ของชาติ อ่าเรื่องของความมั่นคงของชาติเลยนะไปเรื่องอย่างนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยครับออก เอ่ออะไรบางอย่างมานะเพื่อสกัดกั้นการซื้อขายครั้งนี้ไม่ให้เกิดขึ้นนะไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆซึ่งก็ต้องบอกว่านำพามาสู่การไปตั้งคำถามนะตอนนี้ทั้งสื่อญี่ปุ่นเองหรือสื่ออเมริกันเนี่ยตั้งคำถามไป หารัฐบาลอเมริกานะว่าตกลงเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันไหม ไม่ใช่ว่า แบบว่าเออก็ก็เรียกว่าหนักอยู่เหมือนกันนะเขาเขาใช้คำว่าท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ดี admit เนี่ยคือท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ดี ของทั้งสองประเทศแต่ว่าคุณทำแบบนี้คือประมาณว่าทำอย่างกับ ทำอย่างกับเราเป็นบริษัทจีนมาซื้ออะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะแต่ว่าก็ ไบเดนนะครับเมื่อวานก็แสดงท่าทีว่าเห็นด้วยนะเห็นด้วยในที่นี้คือเห็นด้วยไม่ให้เข้าซื้อนะคือเห็นด้วยกับนักการเมืองทุกคนว่า <laughs> ไม่ไม่ควรเข้ามาซื้ออันนี้น่าสนใจนะอันนี้ก็เนี่ย Biden call investigation ไบเดนเรียกทันทีให้ไปสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้กันอย่างละเอียดนะก็สั่งหยุดไว้ก่อนแล้วก็ให้ไปสืบสวนสอบสวนกันนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอ่ะมันก็เสียไปละตอนนี้มันก็จะเริ่มมองหน้ากันไม่ค่อยติดนะอ้าว ผมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้อ้าวไหนบอกว่าเราเป็นฝั่งเดียวกัน ไม่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องร่วมกันสกัดกั้นจีนนะแต่พอเวลาเรากำลังจะทำอะไรที่มันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะก็ทำตามขั้นตามตอนนะคุณก็กลับมาเป็นห่วงอะไรก็ไม่รู้มาอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไม่อยากสูญเสียผลประโยชน์พออะไรที่ต้องเสียผลประโยชน์ก็ตัวเองไม่เอาแต่ถ้าบริษัทอเมริกันจะมาซื้อในญี่ปุ่นบ้างก็ญี่ปุ่นก็พูดอะไรมากไม่ได้ก็ตามกฎตามเกณฑ์นะแต่พอญี่ปุ่นจะไปซื้อบ้างเนี่ยมันกลับเป็นมันกลายเป็นภาพแบบนี้ไงตอนนี้ก็เลย เบื้องหลังก็เลยคุยกันแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ น่าสนใจว่าไปจบยังไงอ่ะผมไปดูอันนี้คือสื่ออเมริกานะสื่อ Financial Times ไม่พูดอะไรเยอะหรอกนะแต่คุณมาดูสื่อฝั่งญี่ปุ่นบ้างเด็นะฮะเนี่ยนี่คือเอเชียรายงานเรื่องเดียวกันเนี่ยบอกว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะฮะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะแล้วก็ทำไมอเมริกาถึงทำแบบนี้ท่ามกลางความ friendshoring นะฮะ supply chain trust to trusted country นะครับมันมีปัญหาหรือเปล่านะว่าว่าเอ่อประเทศที่ trusted country คือประเทศที่ไว้ใจได้เนี่ยคุณก็ไม่ปล่อยหรอเรื่องแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็มีการพูดถึงว่า it send all wrong message นะครับเนี่ยมีการแสดงความกังวลนะของคุณโจฮันวอลเกอร์นะครับ มีการบอกว่าเฮ้ยการที่ไปทำแบบนี้เนี่ยมันคือการส่งข้อความหรือส่งสัญญาณที่ผิดๆไปหาญี่ปุ่นนะบอกว่า คล้ายๆกับ <laughs> เออมีปัญหานะฮะมันจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศหรือเปล่าก็มีการแสดงความกังวลนะฮะเห็นไหมว่าเวลาสื่อของฝั่งญี่ปุ่นเองรายงานเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะมีการพูดถึงประโยคนี้ซึ่งน่าสนใจนะครับ เอ่อ we can celebrate อยู่นะ we can celebrate Japan uh, as our most important and critical ally นะครับเราไม่สามารถที่จะ เอ่อ celebrate ได้ว่า Japan เนี่ยเป็นเป็นคู่ค้าหรือเพื่อนที่โคตรสำคัญแล้วก็ critical มากนะครับ then attack Nippon Steel with a type of xenophobia นะครับก็คือการกีดกันต่างชาตินั่นเองคือการกลัวคนต่างชาตินะฮะแล้วก็ไม่ไม่ให้เข้ามาทำธุรกิจในประเทศนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะฮะก็ใช้คำพูดแบบนี้เลยนะอืมเนี่ยกอดคอกันแต่ว่า อ่าพอเอาเข้าจริงๆมีการ take over นะตอนนี้ Nippon Steel ก็ต้องถูกสั่งหยุดไปก่อนนะแล้วก็จะมีฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะฮะผมเข้าไปดูหุ้นล่าสุดก็เนี่ยเขาจะซื้อเขาซื้อตั้งห้าสิบห้ามันก็เยอะนะ ในขณะที่ก็ขายกันอยู่แค่ประมาณยี่สิบเอ่อยี่สิบ สามสิบนะเมื่อกี้สามสิบห้าเราดูอยู่ เอ่อก็ประมาณนี้ก็เป็นประเด็นสื่อญี่ปุ่นก็เล่นหนักอยู่เหมือนกันนะฮะว่าอเมริกันทำอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แหมโลกมันดูวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ มีก็ผลประโยชน์แหละนะผลประโยชน์ก็คือผลประโยชน์แล้วสุดท้ายมันก็แตกกันเพราะผลประโยชน์อย่างเงี้ยแหละก็รอติดตามต่อไปครับว่าสถานการณ์ทั้งญี่ปุ่นอเมริกาจะเป็นไงแต่ว่าล่าสุดพอมีประเด็นเนี้ยดูไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะอืม ดูต่อที่ญี่ปุ่นนี่ market see little chance of uh, บี โอ เจ นะ rate hike cycle ahead ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดญี่ปุ่นตอบรับเรื่องของคำพูดของคุณอุเอดะไปเรียบร้อยแล้วนะว่า สงสัยจะยังไม่มีฮะจะยังไม่กลับตัวนะแกก็คงจะต้องอยู่อย่างนั้นต่อนะก็ remain ในตัว negative interest ต่อไปนะครับ ตลาดเนี่ยคาดการณ์เขาไว้งี้ครับบอกว่าถ้าญี่ปุ่นไปขยับตัวตอนนี้นะฮะแล้วคือคือตอนนี้ดอกเบี้ยเขาไม่ขึ้นแล้วไงดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ยแล้วเราก็ทนไม่ขึ้นตามเขามาตั้งนานตอนนี้เขาบอกเขาจะลงมาแล้วแล้วทำไมเราต้องขึ้นไปหาเขาด้วยนะก็ให้ปล่อยเขาลงมาหาสิกลายเป็นคิดแบบนั้นไปนะครับก็ ถ้าเราไปขยับขึ้นในขณะที่ทุกคนเขากำลังลงมันก็จะดูแปลกๆจริงๆตอนที่เขาขึ้นก็คุณก็ควรขึ้นไปตั้งนานแล้วแต่คุณก็ไม่ขึ้นคุณทนมาได้ขนาดนี้แกปมันห่างขนาดนี้คุณก็ทนมาได้ตอนนี้เทรนด์คือเขากำลังจะลงมาหาคุณก็ไม่เห็นต้องขึ้นไปหาเขานี่เขากำลังจะลงมาหาแล้วนะก็ทนต่อไปถ้าออกซิเจนยังพอมีนะฮะ อ่ะก็ประมาณนั้นนี่คือคล้ายๆกับนิเคก็วิเคราะห์ไว้นะว่าตลาดสงสัยจะคิดแบบนี้แล้วแหละ little chance of บี โอ เจ rate hike cycle ahead นะฮะอืมประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามลาไปก่อนสวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย